ครับผมสวัสดีครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมวิทย์ YouTube ครับผม มาใน ฝากฟุตบอล FIFA ONLINE สี่นะครับผมวันนี้มาในสุดสีเหลืองอุ้ยหุยครับผม เบอร์มิงแฮมนะครับวันนี้ มามาเจอกันครับผมว่าบอล FIFA ONLINE ทักษะการเล่นของลูกผู้ชายครับผมจะเป็นจังไหนนะครับผมฝีมือของผู้จัดการนะครับผม บางคนฝีมือจะเป็นยังไงครับผมวันนี้ผมนำทีมโดยเบลซี่ดานมวยเก่าครับผม บอยบอลยาวมาแล้วเอ้ยมันใจบอลเก่าแห้งครับแต่ว่ากองหลังมันท่านนะครับมาทางฟ้าว่าบอฟ้ากรรมการในต่อครับผมโซเกมเบลตัวใหญ่ล่างบึกครับผมเก่าแห้งครับผม สิไลนี่ผมไม่วิด YouTube นะครับผมทั้งเล่นทั้งบรรยายนะครับผม เมื่อนี้ครับผมอาจจะมีก็คือกักๆแน่เพราะว่าบางทีก็คิดแน่บางทีก็ว่าน้ำแน่ครับการเล่นอาจจะบ่สัมผัสกันกับมือนะครับผมหลุดกุลิกได้บอลให้เบลเบลหลอกหน่อยนึงบอลทันครับผมถือกองหลังก็สกัดออกมา เปเป้ว่าจังไดครับเปเป้สุกดากหน่อยนึงกรรมการว่าฟ้าครับว่าให้สุกดากครับฟ้าท่านอ้าวว่าจังไดช่องเบลคือลมอยู่ครับการคือบ่ให้ครับถือว่าโอ้ยครับผมเปเป้ยิงลูกนี้ว่าจังไดยิงซ้ำอีกทีนึงโอ้ยดอกบายแมนบ่ครับบ่แมนครับผม ปีเตอร์เช็คเตะบอลออกมาครับขึ้นให้เวียร่าครับผมเวียร่าว่าจังไดเวียร่าหลอกหน่อยนึงจ่ายขึ้นให้เบลเบลเห็นมูแลนไปทั้งปีกแต่ว่าเบลว่าจ่ายเบลลากครับ ใจลูกกุลิกลูกกุลิกว่าจังไงลูกกุลิกยิงทันทีขามข้านครับผมโอ้ยลูกกุลิกคนครับส่งผมเป็นหวียักเทียบ่บู้ครับลูกกุลิกก็เลย อ้าวใจผ่านให้เบลครับเบลปล่อยลูกกุลิกลูกกุลิกว่าเอาไหมลูกกุลิกใจมากเลยโอ้ยญาติกันครับผมญาติแต่บ่ดังครับผมญาติกันบ้านเฮาเอิ้นว่าญาติกันดังนะครับผม โอ้ยเวลาวางได้สไลด์บ่ทันครับผมแมนยูยังบุกมายังต่อเนื่องครับผม โอ้ยเตรียมเด็กก็เจอแต่แมนยูนะครับมื้อนี้ แมนยูเก่งครับก็เจ้าเลยเลือกเอาแต่ทีมแมนยูครับผมแต่ผมเบอร์บิงแฮมครับผมผมมักทีมที่บ่ค่อยเก่งนะครับผม เพราะว่าผมกับบ่เก่งคือกันครับ โยนมาซิไลนี่ครับซิไลนี่เตะไปอัดกับแมนยูครับดังตุบรวดครับผมดีแล้วกับขาบ่หักครับผมโชคดีที่บนไส้สโต๊ดครับผมโอ้ยสตาร์ทครับผมบ่ผิดโอ้ยไอวิทย์กับภาคมั่วครับผม เอาไหมครับผม ปีเตอร์เช็คเตะมาให้เวลาไหมครับเวลาว่ามาว่าท่าน เวลาจ่ายมาให้อีวานนะครับว่าเป็นอีเวนครับผมจ่ายมาให้ซีดานซีดานนะครับซีดานวางใดโอ้ยมวยจอมเก่าครับมวยเข่าครับผมก็กระแทกหน่อยนึงกระล่มครับผมระวังกระดูกคูเด้อซีดาน เป๋เป๋เขามาซอยโอ้ยแมนยูแข็งแกร่งครับผม บอกแข็งตะแกร่งกับเต็มพวกนี้โอ้ยครับผมปีเตอร์เช็คผม เกียร์กีดินคอมลอมครับผมเขายิงแห้งเลยครับว่าจังได้ครับปีเตอร์เช็ครับไว้ได้ครับปีเตอร์ว่าโอ้ยสบายกูเตะมันนี่หลายปีแล้วท่าน สายยิงซ้ำนี่โอ้ยขี้กากว่าท่านคิ้วท่านนี้ไปไกลว่าท่าน ปีเตอร์เช็คเลยโยนบอลให้เวลาอีกเทียนึงครับจนเขาจิจำได้แล้วว่าให้ตาปิดให้ตาวิเอลาครับผม อีวานมาจ่ายบอลซีดานซีดานเห็นมูเตะเงี้ยมาเลยครับท่านบอลอ้อ ซาลาบอท่านครับผมออกไปแล้วซีดานชอบให้บอลครึ่งกลางๆครับผมให้มูแลนบอท่านครับผม โซเคมเบลสไลด์พิษทางครับผม แมนยูบุกมากครับผม แมนยูนี่เล่นดีครับเขาเล่นสุขุมครับนี่ครับผู้จัดการทีมของเขาเขาเขาอาจจะบ่ฟาวนะครับผมแต่ผมนี่ฟาวนะครับผม อยากได้ประตูนะครับ ไปจากกับโซเบลเซฟปีเตอร์เช็คกับเซฟน้ำอีกครับผมโอ้ยตายครับผมถือบุกตะไฟเดียวครับตายเลยครับผมทีมผม ไอ้วิดีโอทูว่าจังไงครับผม มองออกนี่เรียบร้อยครับออกคางมาแล้ว ผมก็บ่ค่อยรู้จักนักเตะแล้วครับจักเบิ่นซื้อหยังเนี่ยผมก็ บ่ค่อยฮู้ปานใดครับบ่ค่อยรู้ ฮู้เป็นบางคนนะครับผมเลยต้องพาก มั่วแน่จักหน่อยครับผมเปียวใจบอลซีดานซีดานในลุดกุลิครับลุดกุลิเข้าออกซ้ายครับผม ใจให้ซีดานครับซีดานบุญก็มาใจลุดกุลิกว่าให้เบลครับเบลยิงครับโอ้โหถึกเซฟ ลุดกุลิกใจมูให้ขึ้นโอ้ใจขึ้นมูครับผมใจมูให้ขึ้นครับผมโอ้ยภาคมั่วครับทั้งเล่นทั้งภาคนี่ครับมันสับสนครับผม เบลว่าจังใดเบลแลนกูจูกูจู แข่งทันบ่ทันครับผมเอ้ยบ่ผ่านเปเป้ครับผมยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับซีดานวางใดซีดานหักเอาซ้ายบ่ทันครับผม ถึกสกัดออกมา บ่ผ่านพี่เบลครับเอ้ยบ่แม่ครับพี่เปเป้ครับเปเป้ซีดาน ซีดานหักเอาซ้ายใจมูมาซีดานใจ สลาครับสลาขึ้นหลังไงกรรมการวัดเวลาสามนาทีครับ ซีดานนี่ใจซีดานครับซีดานไปเองล็อกซ้ายบอท่านครับผมเขาดักถือครับผม แมนยูสกัดออกมาโซกเบลสกัดมาเอาลุดแล้วครับว่าจังไดครับผมครับวันนี้บอได้ครับผม เวลาเตะมาเก่าครับมัดเวลาครึ่งแรกครับผมโอ้ครับสุดยอดมาเบิ้งเครื่องหลังครับผม ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผมเบอร์มิงแฮมนะครับผมเจอกับแมนยูครับทีมไทยตารางเนี่ย อ่าครับเอาแล้วครับ ซาลาวาจังไดซาลา สาลาหลอกในหนึ่งจ่ายขึ้นในวีล่าครับผม บ่ได้หลอกว่าจังไดวีล่า ให้เบลเบลจ่ายขึ้นมาครับผม เอ็มบัปเป้ว่าจังไดเอ็มบัปเป้ถึกเสียบครับโดนโดนเล่นทีนึงเขาออกไปซ้ำโอ้ยครับผมอ้าวยังบ่ผ่านพี่เบลครับ พี่เบลล่างยักษ์ว่าจังไดครับพี่เบลจ่ายบอลใน โอ้ยบ่ทันครับผม เบลแลนมารับเอาบ่ได้ครับผมซีไลนี่สไลด์กับบ่อยู่ครับผมเปเป้แลนไปแล้ว เปเป้ถึกหลอกครับผมโอ้ยเปเป้ว่าถ้ามันเป็นตาย่านเขาหลอกว่าสั่น มันคนละหลอกครับไอ้เปเป้ครับผมเบลจ่ายบอลในซีดันซีดอนขึ้นมาให้ลุดกุลิกลุดกุลิกลากเลยครับบอลลากไปแล้วลากไปแล้วครับไปตั้งแต่เล่าหลอกครับเล่าจ้างให้พี่เบลพี่เบลหลุดไปไปพี่เบลจ่ายกระชากไปถึงเส้นหลังพี่เบลขึ้นมาให้ลูกกุลิกลูกกุลิกยิงเรียบร้อยครับผมหนึ่งศูนย์ครับผม โอ้ยครับผมเบิ่งวิธีการเล่นของเพิ่นครับผม สุดยอดครับผมการจ่ายบอลนี่แหละครับผมเทคนิคนะครับผม การเล่นบอลของลูกผู้ชายครับผม FIFA ONLINE สี่ใครเล่นและสนุกคนนั้นเล่นต้องชอบครับผม ผมนี่มักแห้งครับผม FIFA ONLINE สี่นะครับผมผมเลยมาพากอีสานบ้านเฮานี่แหละครับผมม่วนหลาย แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมพี่น้องผู้ใดเล่น FIFA ONLINE สี่นะครับผม ผมเล่นมานี่ก็สามปีนะครับผมเลเวลผมแค่หกร้อยนะครับสามปีเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม เบลมงออกไปครับ ยิงมาตอนนี้ดูนี่ดูสกัดออกไปครับผม บางคนเลเวลเป็นพันครับจะเขาเล่นยังไงเลเวลหลายก็ดอกกระเดียครับผมผมละเงิดครับ ถ้าผมหกร้อยเดผมเล่นมาสามปีนะครับตั้งแต่ FIFA ONLINE สามนะครับผมดังๆเปเป้มงออกมาครับผม อีวานเนโมจ่ายมูเอ็มบัปเป้ครับผมเอ็มบัปเป้ขึ้นมาเบลเบลตั้งหายไฟเบลเตะออกมาตั้งปีครับผม อีวานลากมาครับผม อีวานว่าจังใดอีวานแน่มูอยู่จ่ายง่ายๆครับผม จ่ายเอ็มบัปเป้ให้เบลเบลเตะออกมาหาซิไลนี่ครับ ซีไลนี่ขึ้นให้เบลเบลจ่อซีดานซีดานถึกซ้อครับผมว่าท่านเบลก็โดดน้ำกลางจางบ่ถึงบอลครับซีไลนี่สไลด์บ่ถึงแมนยูบุกไม่แล้วครับยังต่อเนื่องว่าจังไดครับเปเป้อ้าวแมนยูบุกได้คือเก่าว่าจังไดซ้อแคมเบลแซงเบลลากไปครับ โชคเบลก็นำอยู่โอ้ยครับผมช่วงเบลเป็นไงครับสุดยอดครับช่วงเบลนี่แนะนำเลยครับซูคิมเบลแข็งแกร่งครับผมแค่บวกห้าครับผมส่วนสิบวกคุ้ยนะครับบวกคุ้ยเอ้ยคนละบวกครับผม อันบวกนั่นบวกคุ้ยนอนครับผมอันนี้บวกนักเตะเก่งครับผมโอ้ยวิทย์กับพุทธแมนว่ามั่วสัวครับลูกกุลิกจ่ายบอลมาให้เบลเบลวางได้ครับผมเบลเบลจ่ายบอลในอีวานครับผมโอ้ยบักเวนเอ้ยครับผมแน่เลยครับแล้วไปด่าเขาครับเอาไหมครับผม ซื้อเล่านะครับเอาแมนยูหลุดมาเนี่ยครับว่ายังได้ผู้รักษาตัวออกมาบ่ผู้รักษาตัวออกมาเซฟครับผมโอ้ยสุดยอดครับผมฟังต้องคำขอเวลาหน่อยครับ ฮู้ภาคกระมวลครับผมเล่นกระมวลครับปีเตอร์เช็คเซฟไว้เลยครับผมเดี๋ยวฟังต้องขาบมันขอเวลานอกครับผมให้โอกาสซึ่งกันและกันครับผมเพิ่นอาจจะมีการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนทีมของเพิ่นนะครับผมแต่นักเตะของเรายังเปอร์เซ็นต์ยังเต็มครับผมพร้อมที่จะเล่นทุกตัวครับผม เขาถามว่าเปลี่ยนตัวว่าเฮ้ยแต่ไม่มีใครอยากยกมือนะครับผมเพราะปันบานเอ่อเพราะปันบอลอบตนะครับผม เมื่อยปันไหนก็อยากเล่นนะครับผมเพราะว่ากองเสียมันหลายนะครับผม อ่าฟันตะกังมันพร้อมนะครับห้องก็พร้อมคือการเล่นได้แล้วครับผม อ่ามาเริ่มเกมกันไหมครับผม
Substitution on the field.
ครับผมกรรมการ บอกว่าฟังมันเปลี่ยนตัวนะครับประสันนะครับผม
Going on now is number eleven.
ภาคเป็นภาษาบ้านเฮาแล้ววันนะครับ เบอร์มิงแฮมนำเป็นหนึ่งศูนย์ครับผม เกือบไปแล้วครับผมโอ้ยลูกนี้แมนยูมงท่านเสียดายครับผมเป็นว่าโอ้ยหามเอ้ยเป็นว่าครับผม แมนยูกับเบอร์มิงแฮมนะครับผมนี่ผมมักทีมที่บ่ค่อยเก่งนะครับผม เพราะว่าผมกับลินบ่ค่อยเก่ง เอาละครับผู้รักษาตัวเตะมาให้ซิไลนี่ครับซิไลนี่ให้อีวานครับอีวานใจซีดาน ซีดานให้เบลเลียงง่ายๆครับผมให้ลุดกุลิกลุดกุลิกลุดมาแล้วครับสมซื่อครับผมลุดกุลิกจ่ายบอลให้ซีดานจอมเก่าซีดานยิงได้ว่าซีดานยิงบอเอ้ยเข้าซ่องง่ายๆแล้วครับผม โอ้ยซ่องประตูนะครับว่ามันซ่องยาสูบคนละซ่องครับเนี่ยภาคมวยอีกแล้วครับผมเอาละว่าจังไดซ่องกันเบลแลนน้ำก้น ซาลาก็จอบอยู่โยนมาทันทีเวลาว่าสบายว่าจากบ่เอ้ยตอกส่วนง่ายๆเอ้าบำมาดครับเวลามาจังไดยิงลูกนี้เช็คกับเซฟเลยคือครับโอ้ยสุดยอดครับปีเตอร์เช็คเฮ้ยศูนย์แน่ว่าจากครับปีเตอร์เช็คว่าครับผม ปีเตอร์เช็คสั่งเวียลาครับเหรียญลีลาครับมองลูกนี้ข้ามข้างครับผม โอ้ยแมนยูเสียดายครับก้มหัวก้มโจ้งเลยครับเพราะปานปวดกระงอนนะมันต่อครับผม ปีเตอร์เช็คเลี้ยวหาหมูโอ้ยจ่ายไปเนาะคือผมมีผู้ได้เรียนรับประสัน ปีเตอร์เช็คเตะมาให้หมูเก่ามันครับเวียลาโอ้ยเตะออกกลางครับทุกมันเตะว่าแม่นครับ แมนยูกับบุกมาครับผม แมนยูก็หาจังหวะที่ยิงเบอร์บิงแฮมให้ได้ครับหลุดมาได้บอลยิงลูกนี้ว่าเข้าครับผมโอ้ยยิงงามแห้งครับลูกนี้สุดยอดแมนยูครับ ปาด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 ที่โถครับปีเตอร์เช็คว่าโอ้ยหมดชิดเดี๋ยวพระสิฮับได้ว่าครับปีเตอร์เช็คว่า ยิงงามโพดเบิ่งตัวอย่างครับผมปวดบนใจกันครับผม ซัดได้เลยครับปีเตอร์ปีเตอร์เช็คโอ้ยโดดวิดมือแล้วผมขีดแต่แห่แล้วจนเลียดออกครับผม เอาครับรถก็เรียกว่าเอาไหมว่าเป็นยังครับเอาไหมเอาไหมว่าสันจะให้กันว่าสั้นเพิ่นว่าครับ
Official has indicated at least three minutes of added time.
กระจาย ซีดานซีดาน ว่างยาวมายังบ่ถึงหมู่ครับผม ผ่านว่าว่าจังไดครับเปเป้เปเป้เปเป้อ้าวสวยครับเปเป้ เปเป้ใจซีดานซีดานลากมาครับ ซีดานให้ลุกกุลิกลุกกุลิกหลอกหน้าหลอกหลังลุกลิกเอ้าลุกกุลิกให้ซีดานซีดานยิงลูกนี้บ่ยังครับผมเรียบร้อยโอ้ยเวลาจะหมดสามนาทีครับผมซีดานยิงได้ เรียบร้อยครับผมตอกฝาลงได้เลยครับผมสองต่อหนึ่งครับผมโอ้ยสี่ด่านพูดครับหัวล้านเมือกเถือกอยู่ครับผมเก่งมูมาดีใจโอ้ยกูอุ้มแน่สูกูอุ้มแน่สั่นเอ้ยจะอุ้มแห้งแล้วกูเจ็บแอวสั่นโอ้ยสี่ด่านครับผมเบื้องเพิ่นยิ่งหมดนะครับ สุดยอดครับสองหนึ่งกรรมการเตะบอลออกมานี่ว่าจังไดกรรมการเหลียวเบื้องนาฬิกาแล้วหมดเวลาครับกรรมการก็เลยโอ้ยหัวโลนโลนกรรมการก็เป็นตะบกอกซ้ำหัวนี่ครับผม หมดเวลาครับปรากฏว่าเบอร์มิงแฮมชนะ แมนยูไปสองประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับผม เบิ่งแมนยูเพิ่นครับโอ้เพิ่นล่าเพิ่นมาซอยมาปลอบใจกันเอ้ยเอาไว้ทำปนามีเตะอีกกีฬาอบตบาดนาเขามีอยู่เพิ่นว่าครับผมเอ้ยเพิ่น เพิ่นมาปลอบกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมชมคลิปแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องไอวิทย์ YouTube ให้นำนี้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ไอวิทย์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ